ฮ้อน
ยังเจ
ข้าวจี่
กินยังไงเจ
ข้าวจี่
ข้าวจี่ท่านผู้ชม
มันฮ้อนอีหลีบ่าวเฒ่า
อากาศร้อนแล้วท่านผู้ชม นะครับผม โอ้ ทุ่มกว่าเลยเนาะเจเนาะ
ทุ่มกว่าแล้ว
จะ 2 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับ มากินข้าวแลงนำกัน
มาค่ะ
นะครับผม คืนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ท่านผู้ชม
มันบ่เผ็ด
มื้อนี้ได้อาหารนะครับ หากินยากท่านผู้ชมนะครับ โอ้ สอนบ่ได้มา อุ้ย เอฟซีบังนะ ก้อยไข่มดแดงท่านผู้ชม ก้อยไข่มดแดง บ่าวเฒ่าแวะตลาดจากส่องดาวคุณผู้ชม ได้มาจากตลาดส่องดาว นี่ท่านผู้ชม ไข่มดแดงนะครับ ซื้อมา 300 ท่านผู้ชม หากินยาก แล้วก็มื้อนั้นเจแล้วซุปเห็ดเฟียง ซุปเห็ดฟาง มื้อนั้นแล้วซุปแซ่บเลย มื้อนี้ได้เห็ดฟางไม่เจแล้วซุปนำ หน่อไม้ก็ได้มา แต่ว่าเจแล้วว่ามันหลายแล้วเลยบ่ซุป
แม่น
ตะวิน มาค่ะ ตะวินกินแล้วบ่เจ ตะวินกินแล้ว ตะวิน
แก้แพ้
ตะวินกินแล้ว
กินแล้วแต่แก้บ่ถนัด
บ่ถนัด และแต่ว่าเรามักทอดใส่ไข่เด้ ตะวินน่ะ
แม่น
ไข่มดแดงท่านผู้ชม ผู้ใดมักสุกกะทอดใส่ไข่แกงใส่หน่อไม้
แม่น
แกงใส่ผักหวาน
ค่ะ
สะออนตะผักนี่แหละ สะเดา มะเขือ
แม่น
แล้วก็มะระ มะระยังเจ มะระขี้นกมันนะ เอาลุยเจลุยนะครับ เจแล้วก็กี้เขากี้ท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่
ฮ้อน มีฮ้อนอีหลี
หนังกะเหลือท่านผู้ชม
ไข่มดแดงกะแซ่บอยู่จ้า
โอ้ย หนังมันเป็นแต่หยาบไปเจ
หยาบบ่
เป็นมื้อนั้นเห็นเอฟซียังไงเห็น โอ้ พลอยอยู่ตัวนี้ พลอยอยู่ท่านผู้ชม มีฮอตข้าวจี่
ฮ้อน
พัดลมก็มีเลยเจ
ย่า เงี้ยออกเนี่ยมันยังจอย
มาท่านผู้ชมมา พ้อกันทุกแลง พ้อกันเวลากินข้าวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ ที่ช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ ถ่ายให้เอฟซีได้เบิ่งจักหน่อยนะครับท่านผู้ชม ผู้ลางคนมื้อใดคันว่าบ่ได้ถ่ายบ่พ้อเจลอตเตอรี่ก็ว่า โอ้ นะครับ คิดถึงคิดฮอดว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้ลางคนพ้อซุมื้อหลายก็ โอ้
เบื่อ
เบื่อ เบื่อบ่าวเฒ่า เบื่อเจลอตเตอรี่ กินข้าวอีกแล้ว บ่เป็นหยังท่านผู้ชมนะครับผม มีคนฮัก มีคนซังนะครับ
ปกติ
ปกตินะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็บอกสุเทื่อนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าถ่ายจักหน่อยท่านผู้ชมจังไปฟังอาจารย์เพิ่นคุย
เพิ่นฮักนะครับ เพิ่นจังมา
เพิ่นฮักดอก เพิ่นจังคอมเมนต์บอกนะครับ ถ้าไปพาแต่เอฟซีไปฟังคุยแต่กับอาจารย์หลายก็ย้านเอฟซีเบื่อ
แม่น
นี่ละ มากินข้าวนำกันซะก่อน จังไปฟังอาจารย์นะครับผม
สะเดาคุณน่ะแซ่บ
คืนนี้นะครับผมนัดกับช่างยอดไว้นะครับ ประมาณคือเก่า 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงกลางวันนะครับ บ่าวเฒ่าก็เดินทางออกไปถ่ายคลิป ช่างยอดเพิ่นก็ทำงานนะครับ เพิ่นเป็นผู้รับเหมานะครับ ผู้รับเหมาก่อสร้างสร้างบ้านนี่แหละนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าเป็นเซียนคำนวณที่แม่นนะครับ งวดที่ผ่านมาวงให้บ่าวเฒ่า 05 โอ้ ได้คุยกับเพิ่น เพิ่นก็เสียดายคัก เพิ่นเน้นบน แต่ว่ามาล่างนะครับ เอา งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 ท่านผู้ชมนะครับ จั่งไปชมไปฟังนำกันนะครับ เพื่อหามัก เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ พักหลายนะเจ๊นะ
แม่น
คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ท่านผู้ชม มากินก้อยไข่มดแดงนำกัน
ก้อย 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 ก้อย
ก้อยไข่มดแดงกับกระเดา นี่นะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ คือส่งฟ้าวเถอะเลยเจ๊
เจ๊สิไหมบ้าน
เจ๊จี้จะใหม่ อ่ะ ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากินข้าวก่อน สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เวลาจะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะครับ ช่างยอดนะครับผม ถือว่าเป็นเซียนที่แม่นท่านหนึ่งนะครับ เน้นให้คัก 05 นะครับ แต่ว่าเน้นบนนะครับ 50 มาล่างท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่นะครับ ตอนนี้เพิ่นอยู่ในสายนะครับ จะพามารับชมครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับ สัญจรได้ท่านผู้ชมเด้อที่พังงานะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ มาฟังมาชมนำกัน สวัสดีครับช่างยอดครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ โอ้ ช่างยอดเน้นให้คักนะช่างยอดเนาะ 05 ไหมครับ
05 มันไปลงล่างอะครับ
ครับ คุยกันกับช่างยอดท่านผู้ชมนะครับ คุยกันนอกรอบกับช่างยอดกะคุยกันนะครับ มั่นใจตัวใดมา ช่างยอดก็ว่ามั่นใจคัก 0 เนี่ย 05 นี่มั่นใจ ช่างยอดว่าเป็นเลขมักบ่าวเฒ่าพร้อมนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ว่ามาล่างได้บ่ มาได้นะครับ แต่ว่าสูตรของเพิ่นเป็นสูตรบนนะครับ ให้บน 05 มา 50 ล่างเนาะช่างยอดเนาะ
ครับ
เพิ่นเด่นบน 0 กับ 7 7 ก็ถือว่ามาอยู่นะครับ เพิ่นให้ 71 ชุดบน มา 77 แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดี เอาไหมนะช่างยอดเนาะ
ครับ
เห็นว่าช่างยอดเพิ่นไปเน้นชุดบนหลายท่านผู้ชมนะครับผม แต่ว่าก็คุยกันกับเพิ่น เพิ่นก็ว่ามาแน่ๆ แหละ 05 50 นี่นะครับ เอางวดนี้ได้แล้วบ่ช่างยอด
ครับได้แล้วครับ
บ่ต้องรอนานท่านผู้ชม ช่างยอดนี่เพิ่นเป็นผู้รับเหมาได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นผู้รับเหมาสร้างบ้านนะครับแต่ว่าเพิ่นก็เป็นเซียนคำนวณผู้หนึ่งนะครับจะมีเวลาช่วงค่ำนี่แหละครับผมนะครับช่วงเวลานี่แหละ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับจะได้คุยกันเวลานี้ นะเพราะว่าช่วงกลางวันนะครับแต่ละเซียนเพิ่นก็มีงานประจำของไผของมันนะครับบ่าวเฒ่ากะต้องเดินทางช่วงเช้าช่วงกลางวันนะ มั่นใจบ่งวดนี้ช่างยอด
ครับครับมั่นใจครับวันนี้มั่นใจ
ครับ งวดนี้มั่นใจ สัญจรนี่ช่างยอด
ครับสัญจรนี่แหละเข้าดีหวยผม
สัญจร ช่างยอดว่าเข้าดี นะครับ
ครับครับวันนี้เดี๋ยวผมจะให้เป็นบนล่าง บนล่างเลยครับ
งวดนี้ได้เป็นบนล่างแน่นบ่ช่างยอด
ครับเพราะว่ามันคำนวณแล้วมันได้ตัวเดียวกันผมเลยจะให้เป็นบนล่างสี่คู่
เอา แบบนี้หั่งดีนะครับ FC เพิ่นหาเพิ่นมัก เพิ่นก็จะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลย นะครับเอาเลยครับช่างยอด
ครับเด่น 0 และ 8ครับ
เด่น0กับ8นะเป็นชุดบนล่าง ครับผม
ครับ จับคู่ครับ
ครับ
90
ครับ
80
90 80ครับ
89
ครับ
87ครับ
ครับ
สี่คู่ครับ
90 90 80
ครับ
89 87ได้4คู่
ครับผม
ครับ
สี่คู่
เน้นคู่ไหนช่างยอดมักคู่ไหนงวดนี้
ผมเน้นให้สองคู่ครับ
ครับ
เน้น 80
ครับ
แล้วก็ 9 แล้วก็ 89ครับ
วงกลมเล่นปะช่างยอด
ผมเลยหยิบลอตเตอรี่มาเลยครับ
วงกลมเลย80กับ89ตัวรองคือ90กับ87 4คู่เท่านั้น
ครับ
งวดนี้ครับเลขเด่นเลขวิ่งนี่0กับ8ตัวใดเด่นกว่ากัน
0 กับ 8เด่นเท่ากันเลยครับ
เด่นเท่ากัน
ครับมาด้วยกันได้อาจจะกอดคอกัน
อาจจะกอดคอกันมา80นี่
ครับ
<laughs> มั่นใจคักเล่นบ่ครับ80กับ89
ครับมั่นใจครับ
เอาท่านผู้ชมช่างยอดนะครับมั่นใจคัก ให้เป็นบนล่างเลย
ครับ ให้บนล่างเลยครับ
นะครับเอา
น้อยน้อยลง
มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมนะครับผม อยู่ในสายท่านผู้ชมมาด่วนๆนะครับ ลงเลยช่างยอดว่าบ่ต้องรออันนี้งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เด่นบน0กับ7นะครับ7มาอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่า0หาไปเน้นบน 0550 ผันมาล่างมาตัวเน้นพร้อมนะครับแต่ว่าเพิ่นเน้นกับ05 08 39 36นะครับถ้า4คู่นี่ติดบนล่างก็ถือว่ามาหาศูนย์ของเพิ่นท่านผู้ชมนะครับช่างยอดเพิ่นว่าโอ้เสียดายไปเน้นตะบนนะครับเอานะครับ1 มีนาคม 2568 นะครับผมช่างยอดให้มาแล้วนะครับ0กับ8เด่นเท่ากันบ่ช่างยอด
ครับเด่นเท่ากันครับ
ครับงวดนี้ให้เป็นบนล่างเลย4คู่
ครับให้เป็นบนล่างเลย
กลับตัวไว้ด้วยมันบ่ครับ
ครับกลับตัวด้วยครับ
กลับตัวไว้นำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ90 80 89 87แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่าคิดว่าเด่น8มั้งครับเพราะว่าเห็นช่างยอดจับ8ตั้ง3คู่
ครับ มันเด่นเท่ากันนั่นแหละครับบ่เท่า
เด่นเท่ากัน
ครับเด่นเท่ากันนั่นแหละแต่ว่ามันจับได้มันออกมาแบบนี้ครับ
จับได้แบบนี้
ครับ
เน้นคักๆ80กับ89
ครับ80กับ89
ตัวรอง90กับ87ได้ท่านผู้ชมเด้อแคปหน้าจอครับผมเอานะครับผู้ใดมาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เป็นแนวทางนะช่างยอดเนาะ
ครับงวดก่อนนี่ไปหาลอตเตอรี่ไม่ได้นะเมื่อเท่า50ก็จะเอาอยู่แต่หาไม่ได้เลย
เยอะอยู่นะช่างยอดเพราะว่าผมเนี่ย ออกไปข้างนอกทุกวันเนี่ย50 เนี่ยเสียดายเอาไว้น้อยท่านผู้ชมนะครับไปเอา
ครับ ขอนแก่น ขอนแก่นไม่เลยแบบ
ไปมัก 95เลขฝันพี่สาวก็เลยได้95
ที่ขอนแก่น
59หลาย
59 59ที่ผมบอกว่าถ้าว่ามันมากันไม่มาด้วยกันไม่ได้ครับ
ครับผมช่างยอดก็บอกไว้อยู่แต่มันชอบนะช่างยอด
ครับ
<laughs> เป็นเลขชอบท่านผู้ชมถ้าชอบนี่ปุ๊บเห็นนี่ท่านพี่สาวฝันก็เอ้าเห็นแล้วก็เอาไว้นะครับ95 59เสียดายถ้า50นี่เห็นเยอะอยู่ถ้าเอาไว้นี่จะได้ลอตเตอรี่หลายใบ
ครับวันใกล้ออกผมไปสารคามไปดูที่นู่นก็ไม่มีบ่เท่า
โอ้ครับ
มีคนมาหาเยอะนะแถวสารคามขอนแก่นหา50 ไม่มีเลย
ถ้างวดนี้ลอตเตอรี่นี้เอา80กับ89เลยนะช่างยอด
ครับ80กับ89ครับแถวผม
แต่ 90นี่มาแรงนะ90เนี่ย สี่คู่ท่านผู้ชม ติดไว้เลยนะครับ 90 80 89 87 นะครับ ถ้ามักตัวเน้นตัวเด่นตามช่างยอดกับ 80 กับ 89 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม ถ้าบ่มักก็เบิ่งไว้ซื่อๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับผม
ครับ บ่าวเฒ่า สามตัวบนนี้ระวังจะเบิ้ลหรือว่าจะหาบ จะคู่
เอานะครับ เดี๋ยวใกล้ๆ เดี๋ยวให้ช่างยอดย้ำให้เผื่อมีชุดสามตัวนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับช่างยอดครับผม
ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับช่างยอด สวัสดีครับ เอาท่านผู้ชม ขอบคุณช่างยอดนะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับผม ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ คอมเมนต์อิหยังกับคอมเมนต์ให้สุภาพท่านผู้ชมนะ ทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นก็อยากให้ถูกทุกคนนะครับ ยามเข้าสิเฮาก็ชื่นชม ยามไม่เข้าเราก็ให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าทุกเซียนถ้าเพิ่นรู้เพิ่นก็ให้แค่คู่เดียวนะครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนทุกท่านเด้อนะครับผม ให้ร่ำให้รวย ให้เฮงๆ ให้สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไสมาไสให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ